สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่ไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดี ให้เปิดมาชมที่ช่องครัวนานานะคะ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำอาหารที่บ้านของคุณนะคะ จุๆนะคะ วันนี้อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครเชียวนะ เดี๋ยวเคลื่อนนะคะทุกคนเพราะว่าพี่นานาไปดูมาหมอมานะคะ ไปดูหมอมาค่ะ หมอบอกว่าพี่นานาจะมีลาภนะคะทุกคน แต่เราอย่าบอกใครนะคะ บอกใครไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ลาภ ลาภจะหดนะ มาดูกันนะคะ ว่าพี่นานาจะได้ลาภอะไรนู่นเห็นไหมจิ้งจกทักนะทุกคน ต้องได้ลาภแน่นอนนะคะ ชัวร์เลยนะคะ มีลาภหรือไม่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าพี่นานามีหมูนะจ๊ะ หมูสับนะจ๊ะทุกคน เมนูนี้จะเป็นอะไรไปเสียไม่ได้ นอกจากเมนู ลาบหมูพะยะค่ะนะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มา ส่วนผสมก็คือหมูสับนะ หมูสับหรือหมูบดหยาบ 4 ขีดนะ 400 กรัม แล้วก็มะนาว 2 ลูก หอมแดง 7 หัวนี่ซอยไปแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ พริกป่น 1 ช้อนครึ่งนะ เป็นช้อนโต๊ะนี้เป็นเกลือป่นนะคะ นิดเดียวทุกคน ประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เช่นเดียวกันนะ น้ำตาลทรายก็นิดเดียวนะคะ ไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสรสหมูนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมกับผักชีนะ ผักก็ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้าใครจะใส่สะระแหน่ ใครจะใส่ผักชีลาวนะ แต่นี่พี่ใส่ผักต้นหอมผักชีไทยเราเนี่ยแหละนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะเก็บไว้กินแกล้มกับลาบนะคะ กะหล่ำปีเหมือนกันนะคะ เราไม่ชีช้ำเหมือนกะหล่ำปีนะจ๊ะทุกคน เคยได้ยินสุภาษิตไหมชีช้ำกะหล่ำปี มันไม่ใช่สุภาษิตหรอก มันเป็นคำพูดเฉยๆนะคะ แล้วก็น้ำปลาจ้านะคะ ตอนนี้เราใช้น้ำปลาตาทิพรสนะจ๊ะ แล้วก็เป็นน้ำดื่มสะอาดของเรานี่แหละ เราใช้นิดเดียวนะคะ ใช้รวนหมูนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรวนหมูด้วยน้ำเปล่ากันนะคะ นะ โอเคค่ะ เราตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ไปไม่ต้องเยอะนะทุกคน นะ เราจะรวนหมูนะ แล้วให้หมูเขาออกน้ำออกมานะคะ โดยธรรมชาตินะ ก็คือให้มีแค่น้ำคลุกคลิกนิดหน่อยนะทุกคน ไม่แห้งเกินไปนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูของเราลงไปเลย แล้วเราก็จะรวนหมู ขั้นตอนนี้พี่นานาขอใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณครึ่งของครึ่งช้อนโต๊ะนะนิดเดียวนะคะ อันนี้ใส่ลงไปเพื่อ เพิ่มรสชาติของตัวเนื้อหมูแล้วก็ มีส่วนช่วยดับคาวได้นิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็รวนจนหมูสุกนะคะ หมูเขาก็จะออกน้ำมาออกมานิดหน่อยนะคะทุกคนประมาณนี้ อันนี้หมูสุกดีแล้วนะคะทุกคนมันจะมีน้ำออกมานิดๆนะพอคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะหมูก็สุกแล้วนะคะทุกคนนะอากาศร้อนๆแบบนี้แล้วก็เชื้อโรคเยอะอย่างนี้อย่าทานหมูดิบกันนะจ๊ะเวลาลาบหมูนะคะบางที่ยังมีทานลาบหมูดิบกันนะคะอย่าให้ดิบนะคะเอาสุกเลยนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่เรารวนหมูด้วยน้ำนะเราก็จะได้ น้ำหมูขลุกขลิกประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหมคะ ก็นิดหน่อยนะคะก็คือ ให้มีน้ำหมูขลุกขลิกพอได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เครื่องลงไปแล้วจะทำให้น้ำก็แห้ง ลงกว่าเดิมนะคะ นะแล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงต่างๆกันนะคะเริ่มจากข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว2 ช้อน ใส่ลงไปอันนี้ ตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ อันนี้ใส่ไป ลองช้อนหนึ่งก่อนนะคะ ตรงนี้ตวงไว้2 ช้อนเช่นเดียวกันนะอันนี้พริกป่นใส่ประมาณช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย อันนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะประมาณแค่นี้เอง ไปปลายเพื่อให้แตะรสหวานไว้นิดนึงนะคะเพื่อจะได้ไปตัดรสชาติอื่นๆนะคะ แล้วก็พี่นาจะใส่อันนี้ด้วยนะคะ ผงหมูนะ โอ้ย ช้อนบินนะจ๊ะทุกคน ผงหมูประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะโดยประมาณชึกชึกชึกนะคะ แล้วก็คนคนคนและตามด้วยน้ำ มะนาวนะจ๊ะมะนาว อันนี้มะนาวปลูกเองนะคะไม่ใช่มะนาวควายนะแต่ว่าเป็นรู้สึกว่าพันธุ์อะไรสักอย่างเนี่ย นะ ลูกครึ่งนะทุกคนน้ำดีนะ มะนาวน้ำดีมาก บีบลงไป กะกะนะคะถ้าเกิดว่ามะนาวน้ำดีมากเกินไปแล้วถ้ากลัวว่าจะเปรี้ยวไปก็ลดปริมาณลงได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ อย่าใส่เยอะนะคะทุกคนเพราะว่าเราเดาะเกลือลงไปนิดนึงในน้ำหมูแล้วนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะอันนี้หมูนะเขายังอุ่นๆอยู่นะคะถ้าใส่หอมแดงเข้าไปก็ หอมแดงก็จะสลดนิดนึง แล้วก็ตามด้วยต้นหอมและก็ผักชีที่เราหั่นซอยไว้ ลงไปเลย เสร็จแล้วนะก็คลุกเคล้านะให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ว้าวว้าวว้าว ทุกคนว่าไม่เผ็ดนะคะ ใส่พริกลงไปอีกนิดนึง พริกป่นประมาณช้อนครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่นาจะชิมรสชาติ น้ำปลาอีกสักเล็กน้อยนะทุกคน ชิมรสชาติค่ะ Very good เลยทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานกันนะคะ ตกแต่งด้วย ต้นหอมและก็ผักชี แล้วก็กะหรี่ปาล์มกะหล่ำปีนะจ๊ะ กะหล่ำปีนี่ใครเห็นไหมคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ใครมองไม่เป็นรูปหัวใจ นะ สวยงามมากนะจ๊ะ นี่คือ ลาบนะจ๊ะทุกคน ลาบหมูค่ะ ชิมแล้วนะคะทุกคน รสชาติโคตรแซ่บอะค่ะ นะ ครัวนานาทำอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ ไม่ได้คุยนะจ๊ะทุกคน <laughs> นะขอนิดนึงนะคะ ว่าทำเองอร่อยเอง เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้ชิมนะคะ นะ แล้วก็พี่นานาก็ไม่ได้เอาไปเทสกับหมาด้วยนะคะ ว่าหมากินไหมนะคะ แต่ว่าพี่นานากินหมดก่อนนะจ๊ะ สองคนกับลูกนะคะ ก็ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องครัวนานา แล้วถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะ ก็ขอตัวทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ